ขออยู่ก่อนเลย
อ๋อนะครับเรามาดูต้อนรับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ สุดยอดเลยครับ อ่าปิดไฟครับปิดไฟ
มันใหญ่นะน่ะ
อ่าโอ้แต่ดูใหญ่มากเลยครับฮีโน่นะครับตัวนี้ วิกวิกเตอร์ห้าร้อยนะครับตัวนี้ครับ
หัวแตกนะครับ
สุดยอดนะครับ
หัวแตกนะ
ของเขาจริงๆครับเฮ้ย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 มันยาวนะมันยาวระวังการหางเหวี่ยงหางเหวี่ยงอ่าโอเค
ผลอยู่ผลอยู่
วิกวิกเตอร์ห้าร้อยครับตัวนี้ครับล่าสุดนะครับเพิ่งวันนี้ครับประเดิมนะครับวันตรุษจีนนะครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวดูโอเค
เอฟ จี แปด จี นะครับ ไปบกถอยเข้าได้เลย
เนี่ยเอารถลุงยาวอ่ะ รถลุงยาน่ะ เออ รถลุงยาวออกไม่ได้นะเข้าไม่ได้เลยนะ
โอ้สุดยอดแล้วครับวิกเตอร์ ของของของวัดเท่าไหร่นะของของวัดตัวตัวอะไรวะตัวสามสามเท่าไหร่นะสามหกศูนย์ใช่ไหม
เออสองสี่ศูนย์ตัวเท่ากันตัวเท่ากัน
ตัวละไม่ตัวนี้วิกเตอร์ห้าร้อยดิตัวนี้
ห้าร้อยเหมือนกัน
เหรอ อ่าสุดยอดครับวันนี้ครับเอาเลิกเอาใช้นะครับน้องใหม่นะครับ แต่ยาวยาวกว่าเพื่อนนะครับมาสามสิบเซน แก้วครับแก้วครับ
เออ
อืม โอ้แต่ดูตัวใหญ่นะดูเหมือนมันใหญ่ว่ะ สูงกว่าได้ปะ น่าจะสูงกว่าไอ้พวกน้องเล็กทั้งหลายนะครับ อ่าสวยครับสง่าผ่าเผยครับ ติดแถบสะท้อนแสงให้เรียบร้อยเลยครับ เป็นไงผู้แอร์เย็นไหม เย็นเจี๊ยบเลยหลับสบาย <laughs> น้องภูครับเด็กเด็กประจำรถนะครับ <laughs> อ่าวิกเตอร์ห้าร้อยครับตัวนี้ครับแจ๋วมากแจ๋วมาก ดูจังหวะนะครับแทงแทงซ้ายนะครับแทงซ้าย อ่ามาดูลีลากันแทงซ้ายนะครับ ผู้นึงเข้าไปข้างในหน่อยนะไปดูหน่อย อ่า แต่มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับมองไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็น
เลยเลย
น่า มีโยกไหมครับไม่โยกนะครับไม่โยกนะครับวันนี้นะครับ อ่าเออนะครับตัวใหม่ของเราครับผมสุดยอดครับ อ่ามีโยกหน้าหน่อยนึงนะครับ ไม่โยกครับไม่โยกของเขาดีจริงๆ ได้พื้นที่สามคัน ล่าสุดครับสุดยอดครับ อืม เลิกงามยามดีเลยครับตอนนี้ครับ อ่า แม่ยานาง ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ครับวิกเตอร์ฮิโน่ เอฟ จี แปด เจ เข้าไปสัมภาษณ์หน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เปิดไฟตรงไหนครับเนี่ยเปิดไฟตรงไหนเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยครับ ผมก็ติดยังไม่แกะเลยสุดยอดครับแอร์เย็น ทุกสิ่งทุกอย่างดังหมดครับยกเว้นแต่เอาเครื่องเสียงนะครับ <laughs> ไปใส่มาก็
ไปชลบุรีครับ ไปชลบุรี
ชลบุรีโอ้โหมีอันนี้ครับคีย์การ์ดรูดบัตรไปขี่ไปเนี่ย โอ้สุดยอดครับรุ่นใหม่ต้องมีแบบนี้หมดแล้วครับ
ครับผม
วิกเตอร์ห้าร้อยของเราครับสมาชิกใหม่นะครับวันนี้ครับ วันดีเลิกงามยามดี สุดยอดครับแก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ